สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวบอร์ดเกม Hidden Leader เดี๋ยวจะเป็นยังไงเชิญรับชมกันได้เลยครับ สำหรับบอร์ดเกม Hidden Leader นะครับ ผมต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าผมได้มีโอกาสรู้จักบอร์ดเกมนี้ในโปรเจกต์ Kickstarter เป็นบอร์ดเกมที่เป็นกึ่งกึ่ง Party Strategy เนาะก็คือปาร์ตี้แบบกึ่งกึ่งวางแผนหน่อย ที่มีอารมณ์คล้ายๆกับเกมชักเขยอในตอนแรกผมพูดตามตรงว่าผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ทำไมมันทั้งสนใจและไม่สนใจนะหนึ่งความสนใจของผมเลยก็คือผมสนใจใน art ครับ ทุกคนดูสิ art มันสวยมากเลยนะ art เขาดูดีน่ารัก แต่ที่ไม่สนใจก็คือมันมีความเป็นลูกผสมที่ผมไม่เข้าใจ พอมันมีความลูกผสมที่ผมไม่เข้าใจแล้วผมก็เลยรู้สึกแบบ จะเอายังไงกันแน่ จะเป็นปาร์ตี้หรือจะเป็นเกมวางแผนกันแน่ มันทำให้ผมรู้สึกสับสนในตัวเองนิดนึง ปกติก็สับสนอยู่แล้วนะฮะ พอมาเจอแบบนี้ยิ่งสับสนเข้าไปอีกนะ ผมก็เลย โอเค ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ1,000กว่าบาท ก็เลยลองสั่งมา ลองซื้อมาลองดูนะครับ แล้ว สิ่งที่ผมกลัว มันก็ได้เกิดขึ้นแหละ บอร์ดเกมHidden Leader นะครับ เป็นบอร์ดเกมที่เล่นได้ตั้งแต่ 2-6 คนนะครับ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีจริงๆมันก็เล่นแป๊บเดียวครับ เป็นบอร์ดเกมที่ค่อนข้างจะ เข้าใจง่ายนะครับ แต่ว่ามีการอ่านนิดหน่อยเป็นภาษาอังกฤษเนาะไม่ได้มีแปลไทยนะครับ ตัวเกมเนี่ยอุปกรณ์อะไรก็ค่อนข้างจะดูดีนะฮะ มีตัวโทเค็นไม้นะครับการ์ดก็เป็นเกมการ์ดเป็นหลักนะครับ เกมนี้จะใช้การ์ดเป็นหลัก จะใช้การ์ดเป็นประเภทแบบนี้นะครับ ซึ่ง art แต่ละใบไม่ซ้ำแบบเลยนะครับ ซึ่งนี่คือข้อดีนะ ไม่ซ้ำแบบเลยจริงๆ คือสวยมากนะครับ สวยมาก การออกแบบอะไรดูดี เรียบง่ายแต่ดูดีนะฮะ ผมก็พูดเลยว่าถ้าสมมติว่าเราเก็บมาสะสมในเชิงงานศิลปะเนี่ย เกมนี้คงเป็นที่หนึ่ง แต่ผมพูดเลยฮะ มันยังไม่พอ คำว่างานศิลป์มันยังไม่พอเพราะอะไร เป็นบอร์ดเกมครับเราไม่ได้เก็บงาน art มันต้องมีการเล่นได้ด้วยเนาะ นอกจากว่าจะเป็นแบบ อะไรที่ทำให้เราแบบหลงรักได้ขนาดนั้นจริงๆเนาะ นี่เป็นบอร์ดกลางนะฮะ เกมนี้นะครับจะใช้ระบบการเล่น เป็นการเล่นการ์ดแบบ ชักเขยอผมจะพูดอย่างนี้ดีกว่าว่ามันเป็นการเล่นการ์ดแบบชักเขยอเพราะว่ามันคือชักเขยอจริงๆนะ รูปแบบการชนะของเกมเนี่ยแบบนี้ ก็คือทุกคนเนี่ยจะได้ตัวฮีโร่ที่มีสีแต่ละด้านของตัวเองก็คือ2สีอะประมาณนี้ก็คือดำดำฟ้าเขียวแดงดำแดงอะไรประมาณนี้ครับมี6ตัวตัวละครที่ให้หลักๆมาผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยยังไงอ่ะมันไม่ค่อยเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสมดุลยังไงไม่รู้นะหลังจากที่เราลองเล่นไป 2-3 กระดานนะฮะ ผมก็เลยรู้สึกแบบ มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะสำหรับเกมนี้เนาะรูปแบบการเล่นจะเป็นแบบชักเขย่อเลยอะทุกคนเข้าใจไหมทุกคนมันคือชักเขย่ออะ แบบว่าเนี่ยเราเล่นการ์ดเนี่ยเพื่อบวกไอ้แดงๆเขียวๆเนี่ย ไอ้โทเค็นเนี้ยเดินไปบนกระดานกลางอะ กระดานกลางเพื่อให้มันตรงกับการชนะอะมันจะเดินอยู่บนเนี้ยเดิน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 อยู่บนเนี้ย แล้วก็ วิธีการชนะก็คือไอ้ใบเนี้ยที่ผมถือมาแล้วผมไม่พูดเนี่ยแต่ว่าสีดำเนี่ยจะต้องอยู่ในแถบสีดำนะสีฟ้าเนี่ยจะต้องอยู่ข้างๆกันนะสีแดงเนี่ยจะต้องแดงนำเขียวนะสีเขียวเนี่ยต้องเขียวดำแดงนะคอนเซ็ปต์เกมมีแค่นี้เลยฮะเราก็ใช้การ์ดพวกเนี้ยเนี่ยการ์ดมันก็จะบอกเนี่ยลบแดงลบเขียวเนี่ย อะไรเนี่ยใช้เอฟเฟกต์จากการ์ดที่หงายอยู่อะไรแบบเนี้ยบวกแดงบวกเขียวอะไรแบบเนี้ย ทั้งเกมมีประมาณนี้แหละฮะคร่าวๆเนาะมันเป็นรีวิวไม่ได้สอนเล่นแล้วสิ่งที่ผมพบเจอเลยคือมันแห้งมากฮะ โอ้โหไอ้บ้า เนี่ยแหละที่ผมกลัวว่ามันจะสนุกไหม กลายเป็นว่ามันกลายเป็นลูกผสมที่ไม่ลงตัวสักอย่างเลยฮะ จะปาร์ตี้ก็ไม่ปาร์ตี้ จะสนุกก็ไม่สนุกผมรู้สึก fail เลยอ่ะ ก็คือน่าจะทำใจได้แล้วนะเพราะว่าผมพูดตลอดว่าผม ซื้อเกม Kickstarter มาแล้วมัน อีหยังวะบ่อยมากนี่ก็คือ ผมพูดเลยนะว่าถ้าสมมุติทุกคนอยากจะลองนะครับเกมเนี้ยผมพูดก่อนมันไม่ถูกจริตกับผมและก็เพื่อนผมเลยกันที่พวกเราเนี่ยชอบพวกสไตล์เกมที่มีการวางแผนได้หรือว่าปาร์ตี้สนุกเฮฮาเนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่สำหรับเกมเนี้ยรู้สึกไปไม่สุดสักทางสำหรับผมนะ และก็เพื่อนๆเหมือนกันคือเล่นแล้วมันแบบ อีหยังวะ ทุกคนเข้าใจอารมณ์ไหมแบบฮะ เอาจริงดิ มันเหมือนแบบ มันไม่ใช่ชักเขย่อที่ดีเลยนะครับมันไม่ใช่ชักเขย่อที่ดีเลย มันมีโอกาสที่จะชนะพร้อมกันด้วยโอเคชนะพร้อมกันแล้วก็มาวัดกันว่าเรามีการฝ่ายตัวเองเยอะขนาดไหนแล้วก็แบบ ฮะ แค่นี้เหรอ เล่นการ์ดให้มันครบตามจำนวนที่เขาวางไว้คือ อนาคตจะมีภาคเสริมด้วยนะฮะ ผมก็แบบ ครับ ผมเลยขอนิยามเกมนี้ว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม แต่ว่า พวกคุณที่ดูคลิปนี้นะฮะ ถ้ามีโอกาสได้ลองเล่น ทุกคนอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้นะ นี่เป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลนะฮะขอบอกไว้ก่อนนะมันก็เลยแบบ และการ์ดทุกใบนะครับขอพูดก่อนเลยนะเนื่องจากมันเป็นการ์ดเกมนะครับก็จะมีการอ่านพอสมควรนะครับอ่านนิดหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยงงหรอกอาจจะงงอยู่ก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็ต้องเข้าใจสถานการณ์หน่อยนะครับเพราะว่านั่นแหละมันมีความที่ทั้งอ่านทั้งไม่รู้ว่าจะเป็นปาร์ตี้หรือเป็นวางแผนผมปัดเรื่องความเป็นปาร์ตี้ออกแล้วกันเนาะมันไม่ใช่ปาร์ตี้มันคือเกมวางแผนเกมวางแผนแบบชักเขย่อเกมวางแผนแบบชักเขย่อที่ โอเค ได้แค่นี้เหรอ ไม่สนุกเลย ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะฮะสำหรับตัว Hidden Leader เนาะ ก็ถ้าสมมุติว่าใครมีโอกาสนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่แนะนำ นะฮะผมรู้สึกเฉยๆนะครับ แต่ทุกคนอาจจะไม่รู้สึกเหมือนผมก็ได้ ฉะนั้นต้องลองเอง เนาะ ราคา 1,000 นิดๆนะครับสำหรับตัวHidden Leader และอนาคตจะมีภาคเสริมมาก็อาจจะดีขึ้นนะครับ ปรับปรุงสิ่งต่างๆที่ผมอาจจะพูดไปนะครับ ว่ามีความแบบ ชักเขยอมีความแบบอย่างวะอยู่นะฮะ ก็ แล้วแต่แล้วกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับผม